GT Cactus by G&T Garden สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกราฟกันนะคะ หลังจากที่เราทำกันไปวันนี้เข้าวันที่ 8 แล้วนะคะ เมื่อ 7 วันที่แล้วเราทำกราฟ เรนโบว์กันไปนะคะ เราก็เลยจะมาดูว่าน้องเรนโบว์ของเราเนี่ยจะติดหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือกราฟของเรา วันที่ 18 สิงหา 63 นะคะ อันนี้คือการทำกราฟในส่วนของหัวนะคะ อันนี้เราตัดหน่อน้องเรนโบว์นะคะ ในส่วนหัวแปะตรงตอกราฟต้นนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เรา ก็เสียดายในส่วนล่างของหน่อนะคะ เราก็ ใช้มาลองทำกราฟอีกตอหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราจะลองเปิดกันทั้ง2ตอเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราถ่ายทำกัน ที่ร้านนะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนจาก รถนะคะ ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาได้นะคะ ก็จะพยายามพูดเสียงดังๆหน่อยนึงนะคะ เราดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นการทำกราฟสดนะคะ การกราฟสดก็คือต้องรอให้ ตอที่เราตัดมา แห้งแล้วก็ลงปลูกนะคะ เราปลูกไปได้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาดู ผลการ แต่แนวกันนิดนึง มันเตี้ยไปนี่ ผลการทำกราฟของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ เป็นที่น่าพอใจนะคะ คิดว่าน่าจะติดนะคะ นี่น้อง โอเค น่าจะติดอยู่ เย่เย่ดีใจจังเลย แต่ว่าหลังจากที่เราแกะดู หัวไม้ของเราแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการรดน้ำนะคะ ว่าอย่ารดให้โดนหัวบริเวณนี้นะคะ อาจจะมีร่องรอยของบาดแผลที่ยังไม่แห้งอยู่ อาจจะเกิดการเน่าได้นะคะ ฉะนั้นก็คืออาจจะต้องดูแลเรื่องรดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็อนุบาลไว้ในที่ที่ยังไม่เจอแดดจัดมากนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นตอที่2นะคะ จะเป็นการทำกราฟในส่วนของ ส่วนล่างของหน่อเรนโบว์นะคะ เราตัดแล้วเราก็กลับด้านมา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือเคยเห็น ผู้ที่เขามีประสบการณ์นะคะ เขาก็ลองทำดู เขาก็บอกว่ามันก็ติดได้นะคะ ก็เลยลองทำดูบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ หลังจากที่เราแปะหน่อเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยง ไม่ให้ โดนความชื้นเลยนะคะ ในบริเวณ หน่อนะคะ ก็ ดูเหมือนจะติดอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะติดโอเคไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ เป็นอันเสร็จแล้ววันนี้ เราทำแค่คลิปสั้นๆในการที่จะมาเปิดน้องดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการทำกราฟนะคะ คิดว่าต่อไปก็คงจะมีความชำนาญมากขึ้นนะคะ ยังไงก็สำหรับมือใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่องของ GT Cactus ได้นะคะ เราก็จะพยายามหาความรู้แล้วก็อัปเดตความรู้ใหม่ๆนะคะ รวมถึงเรียนรู้การเลี้ยงน้องหนามไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย